กราบสบายดีและสวัสดีเด้อน้องไปพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนว่าฟังไทยและฟังลาวหรือต่างประเทศสาวเงินก็ขอกราบสบายดีเนาะ สบายดี FC เบิดสุขุสุคนเด้อน้องที่ติดตามสาวเงินมาตลอดเนาะ มื้อนี้ก็สาวเงินก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าแหละพ่อพี่น้องเอ้ย บางคน FC ถามว่าหายไปโดนนานแล้วเนาะสาวเงินก็ ตอนนั้นช่วงที่บ่ได้เอาคลิปลงก็คือสาวเงินดำไฮ่ดำนาเนาะพ่อพี่น้องบ่มีเวลาถ่ายคลิปเนาะ เลยบ่ได้เอาลงพ่อพี่น้องเลย แล้วก็ เงินเนาะพ่อพี่น้องบัตรเติมเงินหั้นแหละก็คือบัตรเติมเงินเปลืองหลายเนาะพ่อพี่น้อง ของสาวเงินบางเทื่อก็ ในมื้อหนึ่งหรือว่าสองมื้อเนาะ10,000พ่อพี่น้องเลยก็ส่วนน้อยเนาะที่ฮอดสามมื้อ สาวเงินก็บ่ได้ค่อยมีเงินเนาะพ่อพี่น้องเลยบ่ได้เติมเงินก็เลยบ่ได้เอาคลิปลงเนาะพ่อพี่น้องก็ค่าดำไฮ่ดำนาได้ช่วงนะเลยบ่ได้เอาลงเนาะตอนนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะพ่อพี่น้อง ก็หายไปอีกมื้อหนึ่งเนาะสาวเงินมื้อนี้ก็สิมาลงคลิปพ่อพี่น้องเลย มื้อนี้ก็มีข่าวดีเนาะพ่อพี่น้องก็ ดีมกดีใจหลายพ่อพี่น้องเลยมื้อนี้เนาะ มีข่าวดีสิมาบอกพี่บอกน้องหั้นแหละพ่อพี่น้อง ข่าวดีที่สาวเงินสิบอกพี่บอกน้องก็คือ มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะพ่อพี่น้องอยู่ทาง USA แล้วก็ หรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะพ่อพี่น้อง เพิ่นก็มีใจบุญใจกุศลเนาะมีใจดีมีความเมตตาต่อสาวเงินเนาะพ่อพี่น้อง เพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้สาวเงินเป็นจำนวนเงินก็100 ดอลลาร์เนาะพ่อพี่น้องเป็นจำนวนเงินกีบก็1 ล้านกีบเนาะพ่อพี่น้อง เพิ่นได้โอนเงินมาให้สาวเงินเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โอนมานำบ่าวเตียงทอง Channel เนาะพ่อพี่น้องนำอ้ายเตียงเพราะว่าสาวเงินบ่ฮู้จักไปเอาเนาะเพิ่นก็เลยโอนมาแล้วก็เพิ่นอ้ายเตียงทอง Channel ไปเอามาให้ก็คือเพิ่นแลกเป็นเงินกีบมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้องเงินกีบ ก็ ขอขอบบุญขอบคุณนำลุงเพิ่นก็ชื่อลุงหรือว่าพ่อ ชื่อลุงบุญทมแก้วธรรมคุณเนาะพ่อพี่น้องแล้วก็เพิ่นบอกว่า เป็นเงินนี่ก็เงินลูกเพิ่นเนาะ เงินลูกเพิ่นเงินเอื้อย น้อยธรรมคุณเนาะพ่อพี่น้องก็ขอขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะขอขอบบุญขอบคุณนำเพิ่นหลายๆที่โอนเงินมาให้เนาะ โอนเงินมาให้สาวเงินที่ไปซื้อยาให้แม่กินเนาะพ่อพี่น้อง ก็ขอขอบบุญขอบคุณนำเพิ่นหลายๆ ขอให้ลุงบุญทมและก็เอื้อยน้อยขอให้มีแต่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแข็งแรงเนาะพ่อพี่น้องมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อ ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลเทมาเนาะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดการหยังในตอนนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะ สาธุ ขอขอบบุญขอบคุณนำเพิ่นหลายๆ บ่ฮู้ว่าสิขอบบุญขอบคุณจั่งใดเนาะ ก็มีแต่คำอวยพรนี่แหละ ก็อวยพรบ่เป็นปานใด ขอโทษขออภัยนำหลายเด้อเนาะ สาวเงินกับแม่ก็ดีใจหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเงินก็ได้บอกแม่ไปแล้ว แล้วก็แม่เพิ่นก็ฝากมาขอบบุญขอบคุณ ขอขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆ เนาะ ที่มีความเมตตา ขอให้ฮั่งให้มีให้ร่ำให้รวย ขอให้เจริญเจริญไปเมื้อหน้าเด้อ ทานมาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนสู่ร้อยเท่าพันเท่าเนาะ แม่สาวเงินก็ได้ฝากมาบอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะในเงิน 1 ล้านนี่ก็สาวเงินก็สิไปซื้อยาให้แม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าคลิปที่แล้วที่สาวเงินเอาลงเนาะ ก็ทุกคนเข้าไปเบิ่งก็น่าสิฮู้แล้วแหละว่าแม่สาวเงินเพิ่นเป็นพยาธิหยังมา ก็เป็นมาแต่โดนๆ เลยเนาะ เป็นหลายสิ่งหลายอย่างหั้นแหละ ตอนนี้ก็เบิดเงินปิ้นเงินปัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นเห็นคลิปนั่นแหละก็เพิ่นก็เลยคิดอิบาปคิดสงสารเนาะ บ่มีเงินซื้อยาให้แม่กิน เพิ่นก็เลยส่งเงินโอนเงินมาให้พ่อแม่พี่น้อง ก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะ เอาเงินไปซื้อยาให้แม่ แล้วก็คลิปที่สาวเงินเอาลงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือพ่อเพิ่นนั่นแหละ พ่อเพิ่นก็เป็นพยาธิเนาะ ไปกวด แล้วก็ยาก็บ่ได้นำท่านหมอเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปกวดมาแล้วก็เพิ่นบอกว่าท่านหมอบอกว่าเป็นหมากไขสันหลังบวม หมากไขสันหลังอักเสบ แล้วก็อันกระดูกทับเส้นประสาทเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเจ็บแอว เจ็บมาตั้งแต่โดนๆ เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าบ่มีเงินซื้อหืดซื้อยา ก็ซื้ออยู่เล็กน้อยเนาะ แต่บ่มีเงินไปกวดเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่มีเงินไปกวดไปดูเบิ่งเนาะ บ่มีเงินไปหาหมอ เงินบ่หลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขาดๆ เขินๆ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ แล้วก็มื้อนั้นเพิ่นก็ไปกวด แต่ว่าเงินจ่ายค่ายาบ่พอเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเงินก็สิเอาเงินนี่แหละไปซื้อยาให้พ่อกิน พ่อกับแม่เพิ่นก็กินยาตลอดแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อเพิ่นก็เป็นเจ็บมาตั้งแต่โดนเลยเนาะ ก็คือกินยาตลอดแหละ แม่สาวเงินตอนนี้กินยาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวเงินก็บ่มีเงินมีคำเนาะ แล้วก็ยังอีกคนหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่สาวเงินก็สิมาขอบมุกขอบใจเนาะ ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ มี FC คนหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ทางฝั่งไทย เพิ่นก็ใจดีใจบุญใจกุศลนั่นแหละ ที่ได้ฝากเงินมาให้สาวเงินคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปก่อนคือเพิ่นฝากมาแล้ว 1,000 บาทเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่คลิปนี้เพิ่นก็ ตอนนี้เพิ่นก็ฝากมาให้อีก 1,000 บาทเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC ຈາກຝັ່ງໄທເນາະ ຜູ້ຕິດຕາມສາວເງິນມາຕອນນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນກໍເຫັນຄລິບສາວเงินเนาะ ເພາະວ່າຕອນນີ້สาวเงินก็ทุกข์ยาก ຫຼືວ່າບໍ່ມີເงินมีคำซื้อยาให้แม่กินเนาะ แม่สาวเงินก็เป็นมาตั้งแต่โดนนานเด้ เงินก็ປິ່ນປົวไปหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่มีเงินมีคำตอนนี้เนาะ เงินซื้อยาก็บ่มี เพิ่นก็คิดสงสารพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ พ่อแม่พี่น้อง เงิน 1,000 บาท เพิ่นได้โอนมาให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณ ให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวย ขอให้เจริญเจริญไปเมื่อหน้าเด้อเนาะ ทานมาส่ำใดก็ขอให้กลับไปคืนสู่ร้อยเท่าพันเท่า เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังกะขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเด้อเนาะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อเนาะ สาวเงินก็อวยพรให้ได้ส่ำนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าสิขอบบุญขอบคุณเพิ่นจั่งใดเนาะ เพิ่นก็เห็นสาวเงินบ่มีเงินมีคำหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ได้คิดสงสารเนาะ ตอนนี้ก็แม่สาวเงินก็กินยา คือว่าไปปัวหลายโฮงหมอนะพ่อแม่พี่น้อง สาวเงินก็เอาลงไปแล้วเนาะ คลิปที่แล้ว ไปปัวหลายโฮงหมอ หรือว่าไป ว่าแม่สาวเงินป่วยมาหรือว่าเป็นมานี่ก็ได้ปีหนึ่งเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เงินคำก็เบิดเด้เนาะ กู้ยืมหรือว่าอาศัยมาก็โฮมใส่เนาะ ก็คือไปປິ່ນไปปัวเงินคำเบิดแล้ว ตอนนี้ก็คืออยู่ซื่อๆ บ่มีเงินมีคำປິ່นปัว ก็คือกินหืดกินยาพื้นเมืองแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินยาพันโกเนาะ ก็บ่มีเงินมีคำซื้อคือกันพ่อแม่พี่น้อง ยาพันโกก็ขวดหนึ่งก็ 1,200 บาท หรือว่า 300 บาท 1,300 บาทเนาะพ่อแม่พี่น้อง ซื้อให้เพิ่นกินเนาะ ก็คือกินตลอดหรือว่ากินประจำ กินไปเรื่อยหั้นแหละ จั่งสิเห็นผลเพิ่นว่า ก็เป็นยาพื้นเมืองเนาะ ก็นานเห็นผลแหน่จักหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็มีหลายคนที่กินไปแล้วเพิ่นก็บอกว่าเซาเนาะ ตอนนี้แม่สาวเงินก็เป็นพยาธิ ก็นอนบ่หลับพ่อแม่พี่น้อง นอนบ่หลับ นอนบ่หลับมาตั้งแต่โดนนาน ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดได้ใดเนาะ เงินคำປິ່ນປົວก็บ่มีพ่อแม่พี่น้อง นอนบ่หลับแล้วก็คัดเนาะพ่อแม่พี่น้อง คัดแขนนี่ก็ย่อขึ้นซี้ก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยังบ่ได้ดอกเนาะ แต่ก็ยังดีที่เพิ่นกินข้าวกินน้ำนำสาวเงินอยู่ทุกมื้อนี้เนาะ ก็หันแฮงมาแหน่จักหน่อยหนึ่ง ตอนนั้นก็คือแบบบ่กินข้าวกินน้ำก็มาหลายมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็จ่อยมาก็หลายเติบเลยเนาะ สาวเงินก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใด ก็ขอบุญขอบคุณเนาะ ที่ส่งเงินมาให้สาวเงินได้ซื้อหืดซื้อยาสู่แม่กินเนาะ นำมาให้แม่กินนะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ มื้อนี้ก็สาวเงินก็ดีอกดีใจหลายหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่มีความเมตตาสาวเงินเนาะ ที่ได้โอนเงินมาให้สาวเงินก็ดีใจแฮงพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิได้อันไปซื้อยามาให้แม่กินและกับพ่อกินเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ฮู้สิขอบบุญขอบคุณเพิ่นจั่งใดเนาะ เฮาก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เงินซื้อหืดซื้อยาซื้อพ่อแม่กินก็เนาะ สาวเงินก็อยู่ไร่อยู่นา มีแต่เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หากินแบบธรรมชาติ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปแต่ละมื้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ไร่อยู่นาไปวันๆ เนาะ บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดการหยัง ก็บ่ฮู้สิไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดการอยู่ไสเนาะ ก็ดีอกดีใจหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ของสาวเงินก็ดีใจหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่ได้เงินมาก็สิได้ไปซื้อยามากินเนาะ สิได้ดีได้เซาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณ บ่ฮู้สิขอบใจแนวใดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ดีใจแฮงเนาะ ที่เพิ่นฝากเงินมาให้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทาง USA เพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็มี FC เนาะ อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้มื้อนี้เนาะ ดีใจแฮงพ่อแม่พี่น้อง คือครอบครัวของสาวเงินก็ขาดเขินหลายอย่างหลายสิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือขาดๆ เขินๆ ย้อนเรื่องเงินคำแหมเนาะ แล้วก็มาเจ็บมาเป็น มาเป็นพยาธิใส่อีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเงินก็ขาดเขินอยู่แต่เก่าอยู่แล้ว แล้วก็พ่อกับแม่เพิ่นก็เป็นพยาธิอยู่เนาะ ก็ซื้อยากินตลอดนะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ฮู้สิหาเงินหาคำมาจากไสสิมาเอาเงินมาให้เพิ่นซื้อยากินเนาะ สาวเงินก็บ่ฮู้สิเฮ็ดแนวใดแหละพ่อแม่พี่น้อง ดีอกดีใจหลายเนาะ มื้อนี้ที่เพิ่นส่งเงินมาให้เนาะพ่อแม่พี่น้อง มีความเมตตาให้สาวเงินเนาะ ดีอกดีใจแฮงๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่ได้เงินมาได้เนาะ สิไปซื้อยามาให้พ่อกับแม่กินเนาะ บัดนี้สาวเงินก็ขาดเขิน ก็บ่มีหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่มีหลายสิ่ง บ่มีหลายอย่าง ขาดเขินหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ก็สาวเงินก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไผเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาวเงินแหน่เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้สาวเงินแหน่เนาะ ให้สาวเงินได้ผ่าน YouTube ไวๆ เนาะพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้สาวเงินแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวเงินขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวเงินขอตัวลาไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดี